เมื่อ 2-3 วันก่อน ได้บังเอิญผ่าน ลานคนเมือง หน้าศาลาว่าการกทม. ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเช้านะ เห็นนักวิ่งนะ จำนวนมากเลย ออกันอยู่นะตรงลานคนเมือง เพราะว่าเขามี รายการวิ่งมาราธอนนะ ก็จะว่า ไปจบลงที่ลานคนเมือง นักวิ่งนี่ก็มี หลายวัยเลยนะ ทั้งหนุ่มทั้งสาวทั้งวัยกลางคน ผู้สูงวัยก็มีนะ ยังไม่นับคนต่างชาติ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทย อันนี้ก็เรียกว่าเป็น มันสะท้อนถึงปรากฏการณ์นะ ที่ว่าคนไทยนิยม วิ่งกันมากขึ้นนะ โดยเฉพาะการวิ่งระยะทางไกลๆนะ จะเป็นมาราธอน หรือว่ามินิมาราธอนฮาฟมาราธอน มาราธอนนี่มันก็42กิโลนะ ถ้ามินิก็10ถ้าฮาฟก็20นะ การที่คนเรานี่จะ วิ่งมาราธอนหรือว่าวิ่ง ระยะทางไกลๆเนี่ย มันก็ต้องมีการฝึกฝนนะ หลายคนเนี่ย ก็รักการวิ่งนะแล้วก็วิ่งเป็นประจำเลย วิ่งทุกวันก็มี วิ่งเสาร์อาทิตย์นะ ก็ไม่น้อย และแต่ละคนก็เลือกที่จะวิ่ง ระยะไกลๆ ระยะไกลๆนี่ก็ อาจจะต่ำๆว่า6กิโลหรือไม่ก็10กิโล วิ่งเป็นประจำทุก เรียกว่าทุกวันเลยก็มีนะ เพื่ออะไรนะ หลายคนก็ วิ่งสม่ำเสมอเพื่อให้ กำลังไม่ตกนะเพราะว่ามีจุดหมายคือ ไปวิ่ง มาราธอน หรือบางทีก็ตั้งเป้าว่าจะไปวิ่งนะอุลตร้ามาราธอนอุลตร้ามาราธอนนี่มันก็100กิโลนะ แล้วมันไม่ใช่100กิโลธรรมดานะ มันก็ มีเส้นทางวิบากนะ บางทีก็ต้อง ขึ้นที่สูงชัน นะบางทีก็ทางแคบ แล้ววิ่งบางนัดบางเส้นนี่ จะวิ่งให้ถึง เส้นชัยหรือจุดหมาย ในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย เช่น30ชั่วโมงเนี่ยมันต้อง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ ต้องอดหลับอดนอนนะไม่งั้น ไม่สามารถจะ ทำได้ตามเป้านะ30ชั่วโมง แล้วคนเหล่านี้เนี่ยนะเขาก็จะต้องมีการวิ่ง เป็นประจำสม่ำเสมอ โดยมีเป้าเนี่ยก็คือ การวิ่งระยะทางไกลๆ แต่ละคนนี่เขาก็ไม่ได้มีเป้านะว่าจะวิ่ง ที่นั่นที่นี่ แต่เขาเลือกที่จะวิ่ง นะ สม่ำเสมอทุกวัน ถามความ คิดของเขานะว่า เขาวิ่งเพื่ออะไรเนี่ยผู้รู้นี่เขาก็บอกว่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย คนที่วิ่ง ซ้อมระยะทางไกลๆ ไม่ว่าจะมีเป้าหมายเพื่อที่จะ วิ่งมาราธอนอุลตร้ามาราธอนหรือไม่เนี่ย ส่วนใหญ่นะ 99% เนี่ย ไม่ได้วิ่งเพื่อที่จะ ทำลายสถิติ หรือว่าเพื่อ เอาเหรียญนะ แต่วิ่งเพื่อ เอาชนะขีดจำกัดของตัวเอง อันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญนะของ นักวิ่งระยะทางไกลๆหรือว่าผู้ที่ ขยันวิ่งอย่างจุดเป็นประจำ น่าสนใจนะ วิ่งเพื่อที่จะ เอาชนะขีดจำกัดของตัวเองหรือว่า วิ่งเพื่อที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง บางคนก็สงสัยนะขีดจำกัดตัวนี้ มันก้าวข้ามได้ด้วยหรือว่ามันเอาชนะได้ด้วยหรือ อันนี้คือโจทย์ใหญ่นะของคนที่ เลือกที่จะวิ่ง ระยะทางไกลๆแล้วก็วิ่งสม่ำเสมอ ทั้งที่มันก็เหนื่อย ทั้งที่มันก็ เรียกว่า ลำบากแสนเข็ญนะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย นักวิ่งจำนวนมากนะ สู้กับขีดจำกัดของตัวเองหรือว่าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง แล้วคนเหล่านี้ก็พบว่าขีดจำกัดของตัวเองนี่มันก้าวข้ามได้นะ หมายความว่าเนี่ยใหม่ๆเนี่ยอาจจะ ตอนที่เริ่มวิ่งใหม่ๆก็อาจจะวิ่งได้แค่กิโลเดียวก็เหนื่อยแล้ว คนเราเนี่ยคิดว่าเนี่ยขีดจำกัดของตัวเองเนี่ยก็คือประมาณกิโลครึ่ง เพราะว่า วิ่งแค่กิโลเดียวก็เหนื่อยแล้ว บางคนแค่300เมตรก็เหนื่อยแล้ว แล้วก็วิ่งเงี้ยอยู่หลายวันก็ยังเหนื่อยอยู่นั่นแหละก็เลยคิดว่าเนี่ยขีดจำกัดของตัวเองเนี่ยก็คือประมาณ1กิโลหรือว่า1กิโลครึ่ง เกินกว่านี้วิ่งไม่ไหวแล้ว แต่ละคนเพราะว่าเนี่ยพอวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย และยิ่งพยายามตั้งใจจะขยับเข้าใกล้ขีดจำกัดมากเท่าไหร่เนี่ย สุดท้ายเนี่ย ก็สามารถจะวิ่งถึงขีดจำกัดของตัวเองได้นะ สมมติว่าขีดจำกัดของตัวเองเนี่ยคิดว่าเนี่ยประมาณ1กิโลครึ่งเนี่ย ตอนแรกก็วิ่งได้300เมตรตอนหลังก็วิ่ง ได้เป็น400เมตรค่อยๆขยับขึ้น ทั้งที่300เมตรก็เหนื่อยแล้วแต่ว่าลองวิ่งดูมันก็ไปได้อีก100เมตรนะ เป็น400เมตร พอวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็วิ่งได้500เมตรนะ แล้วก็ ยิ่งวิ่งเนี่ยก็ยิ่งพบว่าเนี่ย ตัวเองเนี่ยขยับ เข้าใกล้ขีดจำกัดได้มากขึ้นเรื่อยๆ วิ่งไปสักพักนะอ้าวก็สามารถจะวิ่งได้ถึง กิโลครึ่งแล้ว สามารถจะมาถึงขีดจำกัดของตัวเอง แต่หลายคนเนี่ยถ้าเขาลอง ทดลองวิ่งนะอีกสักหน่อยนะ วันนี้วิ่งได้ กิโลครึ่งแล้ว ลองวิ่งอีก100เมตรดูมันก็วิ่งได้นะ และสุดท้ายก็พบว่าขีดจำกัดตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่กิโลครึ่งนะ อาจจะเป็น2กิโล แล้วพอวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย ก็พบว่าตัวเองสามารถจะขยับเข้าใกล้2กิโล แล้วพอถึง2กิโลลองขยับอีกหน่อย ลองวิ่งอีกหน่อยนะ มันก็ไปได้นะเป็น2กิโลครึ่ง หลายคนพบว่าตัวเองเนี่ยสามารถจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้แบบนี้ โดยการที่พยายามขยับเข้าหาขีดจำกัด ทีละนิดทีละหน่อย ทีละนิดทีละหน่อย พอขยับเข้าหาขีดจำกัดทีละนิดทีละหน่อยนะ ในที่สุดเนี่ยมันก็ถึงขีดจำกัด ที่คิดว่าใช่ แต่ถ้าหากว่า ไม่ยอมแพ้หรือไม่ยอมยุติเท่านั้นนะลองขยับอีกหน่อย คราวนี้ วิ่งไปอีก500 เมตรดูนะ มันก็ไปได้นะ ทั้งที่เหนื่อยมากทีเดียวนะโหเหนื่อยแสนสาหัส แต่พอวันรุ่งขึ้นทำแบบนั้นใหม่นะ มันก็ไปได้นะ3 กิโล จากเดิมที่เราขีดจำกัดตัวเองเนี่ย1 กิโลครึ่งเนี่ยมันค่อยๆขีดจำกัดค่อยๆขยับห่างไปเรื่อยๆขยับห่างไปเรื่อยๆ เป็น3 กิโลแล้วบางคนเพราะว่าเนี่ยพอวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย ขีดจำกัดตัวเองเนี่ยไม่ใช่กิโลหรือกิโลครึ่งแล้วมันเป็น10 กิโล เพราะว่าขีดจำกัดตัวเองเนี่ยมันขยับห่างไปเรื่อยๆถ้าหากว่า ทำความเพียรไม่หยุด ถ้าหากว่าพยายามที่จะขยับเข้าหาขีดจำกัดเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายเนี่ยขีดจำกัดนี่มันขยับห่างนะออกห่างไปเรื่อยๆ และหลายคนพบว่าเนี่ย จากเดิมที่คิดว่ากิโลเมตรหนึ่งก็เหนื่อยแล้ว ผ่านไปหลายเดือน เราก็วิ่งได้ถึง10 กิโลหรือ15 กิโล และแม้จะคิดว่าเนี่ยขีดจำกัดตัวเนี่ยคือ20 กิโล แต่พอพยายาม ขยับเข้าหา นะ ขีดจำกัด20 กิโลนั้นเนี่ย บอกว่าทีละนิดทีละนิดเนี่ยมันก็ค่อยๆเข้าถึงนะ พอถึง20 กิโลนะ ลองวิ่งไปอีกหน่อยนะ มันก็วิ่งได้21 กิโลนะ แล้วหลายคนพบว่าเนี่ย เมื่อพยายามเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันเอาชนะได้ เรียกว่าก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองได้ แต่ขณะเดียวกันก็จะพบว่าขีดจำกัดเนี่ยมันก็จะค่อยขยับห่างไปเรื่อยขยับห่างไปเรื่อย การที่ขีดจำกัดเนี่ยมันถอยหนีหรือขยับห่างไปเรื่อยๆเนี่ย มันเกิดจากความเพียรนะ เกิดจากความเพียรของนักวิ่งที่ทำไม่หยุดทำไม่หยุด นั้นหลายคนจะพบว่าขีดจำกัดตัวเองเนี่ยมันไม่ได้คงที่ นะ มันจะ ขยับห่างไปเรื่อยๆขยับห่างไปเรื่อยๆขยับห่างไปเรื่อยๆถ้าหากว่า ทำความเพียรไม่หยุด แล้วก็ไม่ยอมแพ้ตั้งแต่แรก ทั้งที่ มันมาถึงจุดที่เหนื่อยสาหัสนะแต่ว่าลองใจสู้อีกหน่อย มันไปได้นะ และหลายคนก็เลยเกิดกำลังใจนะ ว่าฉันเนี่ยก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ จากคนที่พบว่าขีดจำกัดเนี่ยแค่1กิโลเนี่ยตอนนี้ขีดจำกัดมันกลายเป็น10กิโลหรือ20กิโลไปแล้ว ก็มัน สร้างความภาคภูมิใจนะแล้วก็ ทำให้เชื่อมั่นนะในอานุภาพของความเพียร สำหรับคนเหล่านี้เนี่ย เหรียญรางวัลนะ มันไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึก ภาคภูมิใจนะที่สามารถจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ แล้วก็เห็นขีดจำกัดของตัวเองเนี่ยมันขยับห่างหรือพัฒนาไปเรื่อยๆนะมันไม่อยู่กับที่แล้ว จากต่ำเตี้ยเรียดินเนี่ยไม่ค่อย นะขยับ นะจนกระทั่ง กลายเป็นเรื่องที่ชวนให้ท้าทายมากขึ้น หลายคนก็คิดว่าเนี่ยขีดจำกัดตัวเองมันคือ20กิโลสุดท้ายพอทำไปทำไป มันก้าวข้ามได้แล้วขีดจำกัดก็อาจจะกลายเป็น100กิโลแทน แต่ว่าถ้าไม่ยุติเพียงเท่านี้นะทำไปเรื่อยๆนะก็จะพบว่าขีดจำกัด100กิโลเนี่ย สามารถจะถึงได้และก้าวข้ามมันได้ในที่สุด อันนี้คือ แรงจูงใจนะ ของนักวิ่งจำนวนมากนะ จากที่เขาเล่ากันเนี่ย ซึ่งมันทำให้ กลายเป็นสิ่งที่ ชวนให้เขารักการวิ่ง แล้วก็เห็นคุณค่าของการวิ่ง เพราะมันไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเองเห็นว่า สามารถจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้เท่านั้นนะแต่ว่ามันยังช่วยทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่กับร่างกายอย่างเดียวแต่เกิดความเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจด้วย เข้มแข็ง ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแต่ขณะเดียวกันก็อ่อนน้อมถ่อมตัว ไม่คุยโวโอ้อวด อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของ นักวิ่งหลายคน ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเสน่ห์นะของการ วิ่งนะสำหรับคนจำนวนไม่น้อย ที่จริงเนี่ย อันนี้มันก็เป็นแง่คิดนะหรือบทเรียน สำหรับนักปฏิบัติ ได้ไม่น้อยเลยนะ เพราะคนที่ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยนะ หลายคนเลยเนี่ย เพียงแค่ เดินจงกรมหรือว่าสร้างจังหวะเนี่ย บางคนทำได้แค่10 นาทีก็ง่วงแล้ว ทำเท่าไหร่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เกิน10 นาทีก็ง่วงแล้ว แล้วคิดว่าเนี่ยขีดจำกัดตัวเองคือ10 นาที แต่ถ้าว่า ไม่ยอมแพ้นะทำไปเรื่อยๆนะ จะพบว่า ตัวเองเนี่ย สามารถที่จะทำได้ถึง10 นาทีโดยไม่ง่วง และอาจจะพบว่า มันจะง่วงก็ต่อเมื่อทำไปได้1 ชั่วโมง หรือว่าครึ่งชั่วโมง แต่พอทำไปสักพัก แม้ว่าจะง่วง เมื่อทำได้30นาทีแต่ว่าไม่ยอมแพ้ นะยังทำไปเรื่อยๆบางทียกมือโดยที่ ไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัวแล้วแต่ว่าไม่ยอมหยุด ในที่สุดก็จะพบว่า สามารถที่จะ ทำไปได้นานกว่านั้น นะ40นาทีโดยที่ไม่ง่วงแล้ว แต่ว่าทำไปชั่วโมงหนึ่งยังง่วงอยู่นะ แต่ถ้าไม่ยอมแพ้นะทำไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายขีดจำกัด1ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะถูกพิชิต คือทำไป1ชั่วโมงก็ไม่ง่วง คนเราเนี่ยมักจะคิดว่า ตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองได้ โดยที่ไม่ตระหนักว่าขีดจำกัดนี่นะมันไม่ได้คงที่นะ มันสามารถที่จะขยับห่าง หรือพัฒนาไปได้เรื่อยๆไม่ใช่แต่ความง่วงอย่างเดียวนะ ความปวดเมื่อยก็เหมือนกันนะบางคนเนี่ยทำไปได้1ชั่วโมงเนี่ยหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยสร้างจังหวะหรือเดินจงกรมโอ้โหเมื่อยเหลือเกิน นะ แล้วก็บางคนคิดว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วฉันทำได้แค่เนี่ยเกินกว่านี้ไม่ไหวแล้ว บางคนนั่งแค่ชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ จะเลิกให้ได้จะตายให้ได้ แต่ว่าถ้าทำไม่หยุดหรือว่าถ้าไม่ยอมแพ้นะ พยายามนั่งอยู่เรื่อยๆนั่งอยู่เรื่อยๆ ก็จะพบว่า ในที่สุดเนี่ย นั่ง1ชั่วโมงได้ กลายเป็นเรื่องสบาย แต่ว่าถ้าทำไป2ชั่วโมงอาจจะปวดเมื่อย แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแม้จะถึง2ชั่วโมงก็ไม่แม้มันจะมีอาการปวดเมื่อยก็ไม่หยุด สุดท้ายเนี่ย ก็สามารถนั่งได้2ชั่วโมง โดยที่ความปวดเมื่อยนี่ก็ทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็เรียกว่าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้นะ นักปฏิบัติจำนวนมากเนี่ยบางที มักจะ คิดว่าตัวเองเนี่ย ทำได้เต็มที่ก็เท่านี้แหละ ไม่ใช่แค่เอาชนะความง่วงหรือทนต่อความง่วงหรือว่าทนต่อความปวดเมื่อย บางทีเรื่องความยากลำบากก็เหมือนกันนะบางคนคิดว่าเนี่ยฉัน ทำได้เท่านี้แหละนะฉันทนลำบากได้เท่านี้แหละ นะ จะให้มาอยู่วัดนอนพื้นกระดาน นะหรือว่า จะให้มา ตื่นเช้าเนี่ย ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันทำได้เท่านี้แหละ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราทำได้มากกว่านั้น เราทำได้มากกว่านั้นเราทำได้ดีกว่านั้นได้ อย่าไปยอมแพ้สิ่งที่เรียกว่าขีดจำกัดของตัวเอง นะ เพราะ มันอาจจะเกิดจากการที่เรา อุปทานไปเอง หรือมันจะเกิดจากการที่เราไม่ตระหนักว่า เราสามารถที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด ของตัวเองได้หรือ สามารถที่จะทำให้ขีดจำกัดนี่มันขยับห่างไปได้เรื่อยๆบางคนเนี่ยตอนที่ ปฏิบัติ เวลากลางคืนเนี่ย ถึงเที่ยงคืนนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะอย่างเช่นเวลา มีการ ปฏิบัติธรรมข้ามคืน นะเป็นอาจารย์บูชาให้กับหลวงพ่อเนี่ย เรามีการปฏิบัติข้ามคืนนะแต่บางคนเนี่ย คิดว่าเนี่ยโอ้ย4 ทุ่มนี่ฉันก็ไม่ไหวแล้ว ปฏิบัติ4 ทุ่มเนี่ยคือขีดจำกัดของตัวฉัน แต่พอลองทำ นะ ด้วยความตั้งใจ ไม่คิดที่จะยอมแพ้ตั้งแต่แรกนี่ก็จะพบว่า ปฏิบัติถึง4 ทุ่มก็ไม่ยากนะ แต่คงทำได้ไม่ถึงเที่ยงคืนหรอก แต่ว่าลองทำดูทำดูหรือทำอยู่เรื่อยๆ ก็จะพบว่า ทำถึงเที่ยงคืนก็ได้นะ หรือว่าทำเลยกว่านั้นก็ได้ อันนี้เรียกว่าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง อันนี้เรียกว่าขีดจำกัดตัวเองเนี่ยมันก็เริ่มขยับห่างไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมข้ามคืนได้ แล้วก็เลยรู้ว่าเนี่ยฉันเนี่ยก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองได้ คนเรานี่เพราะนั้นเนี่ยนักปฏิบัตินี่ก็ไม่ควร ยอมแพ้ กับสิ่งที่เรียกว่าขีดจำกัดของตัวเองนะ บทเรียนของนักวิ่งจำนวนมากนี่ก็เพราะว่าคนเรานี่มันเอาชนะขีดจำกัดได้ หรือก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองได้ พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าคนเราไม่มีขีดจำกัดนะ ปุถุชนก็ต้องมีขีดจำกัดร่างกายเราก็มีขีดจำกัด แต่ขีดจำกัดของเราเนี่ย มัน สามารถที่จะขยับห่างจากจุดเดิมได้ หรือสามารถที่จะพัฒนา นะ จาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น8ได้ มันไม่ใช่ว่ามันจะอยู่แค่1หรือต่ำเตี้ยเล่ดินแค่นั้น เราสามารถทำได้มากกว่านั้น นะ เราจะไม่สามารถเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองได้ในที่สุดนะแต่ว่าก็ให้รู้ว่าขีดจำกัดที่เราคิดว่ามีตอนนี้ จริงๆไม่ใช่ขีดจำกัดที่แท้จริง นะมันเป็นขีดจำกัดของ คนเราที่ยังไม่ได้พัฒนา ที่ยังไม่ได้ทำความเพียรเต็มที่ แต่ในเวลาเดียวกันนะ ในขณะที่ สมรรถนะของคนเราเนี่ยมัน สามารถจะพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ย่ำอยู่กับที่หรือว่าไม่ติดอยู่กับขีดจำกัดของตัวเองเนี่ย มันมีสิ่งที่คล้ายๆกันนะ เราจะเรียกว่าอะไรเรียกว่าเพดานแห่งความสุขก็ได้ เพดานแห่งความสุขคนเราเนี่ย มันก็เหมือนกับขีดจำกัดนะคือมันไม่คงที่ เราจะพบว่าเนี่ยสมัยเราเด็กๆนี่นะ กินขนม อย่างเช่น กล้วยแขกนี่ก็อร่อยแล้ว อร่อยเต็มที่ก็กล้วยแขกนี่แหละนะ แต่พอเรากินบ่อยๆกินบ่อยๆนะ กินกล้วยแขกนี่มันยังไม่ใช่อร่อยเต็มที่แล้ว มันต้องกินอย่างอื่นนะถึงเราจึงรู้สึกว่าโอ้ยมีความสุขเต็มที่ ระดับขั้นหรือเพดานความสุขคนเราเนี่ยมันจะค่อยๆขยับ ขึ้นไปเรื่อยๆ สมัยก่อนเนี่ย หนุ่มๆสาวๆเนี่ยแค่ได้ฟังเพลงเนี่ย จากวิทยุระบบ AM เนี่ย โอ้มันก็สวยไพเราะแล้ว แต่พอฟังไปเรื่อยๆเนี่ย ฟัง AM ไม่ไพเราะแล้วมันต้องฟัง FM เพราะว่าฟัง FM นี่มัน เสียงมันใสกว่า แต่ก่อนฟัง AM เนี่ยฟังเพลงลูกทุ่งก็มีความสุขแล้ว แต่ฟังไปนานๆมันรู้สึกเฉยๆ มันต้องฟัง FM นะ แต่หลังฟัง FM ไปนานๆนะ มันก็รู้สึกว่าเพลงนี่มันเสียงยังไม่ใสเท่าไหร่ มันต้องฟังระบบดิจิทัลนะ ถ้าเพลงที่มันเป็นระบบดิจิทัลเนี่ยมันจะเสียงมันจะดีกว่ามันจะคมชัดกว่า มันจะให้ความไพเราะจะให้ความสุขมากกว่า แล้วพอฟังดิจิทัลนะ ไปนานๆเนี่ย เอ๊ะมันชักจะ ไม่ไพเราะแล้วมันต้องฟังที่มันเยี่ยมไปกว่านั้น นั่นก็เลยดิ้นรนไปแสวงหาเครื่องเสียงที่มันดีกว่านั้น อันนี้คือเหตุว่าทำไมบางคนเนี่ย จากเดิมเนี่ยแค่ฟังวิทยุทรานซิสเตอร์ก็มีความสุขแล้ว ตอนหลังนี้ต้องไปหาซื้อเครื่องเสียงราคาเป็นแสน เฉพาะลำโพงนี่ก็ หลายหมื่นหรือบางทีเครื่องเป็นล้าน ฟังแล้วมันถึงจะได้ รับรสชาติได้ความไพเราะ อันนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเพดานแห่งความสูงคนเรามันขยับขึ้นไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยๆ หรือเหมือนกับคนเราเนี่ยแต่ก่อนได้เงิน100ก็มีความสุขแล้วโอ้โหสุดยอดแล้วได้เงิน100ตอนเราเด็กๆนี่ได้เงิน100นะได้แตะเอีย100เนี่ยโอ้โหมันสุดยอดแล้ว แต่พอเราอายุพอเราโตขึ้นหน่อยโตขึ้นหน่อย ได้100เฉยๆแล้วจะดีใจมีความสุขมันต้องได้1,000แต่พอได้1,000หลายๆครั้งนะ พอได้อีกก็เฉยๆแล้ว มันต้องได้หมื่นนะถึงจะมีความสุข อันนี้คือผลทำไมเศรษฐีเงินล้านเนี่ยนะ ทำไมเขาถึงหาเงินไม่หยุดหย่อนเพราะว่า เงินล้านเนี่ยมันไม่ทำให้เขามีความสุขเหมือนตอนที่ได้ใหม่ๆมันต้อง10 ล้านมันต้อง100 ล้านถึงจะมีความสุข อันนี้คือเราเพดานแห่งความสุขคนเราก็ขยับไปเรื่อยๆนะซึ่งมันก็ทำให้คนเราเนี่ย หาความสุขได้ยาก แล้วก็ ไม่รู้จักคำว่าสันโดษหรือไม่รู้จักคำว่าพอใจในสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ อันนี้คือ สิ่งที่เราต้องรู้เท่าทัน นะ และถ้าเราไม่รู้เท่าทันเนี่ย เราจะมีความเบื่อง่าย เพราะว่าสิ่งที่เคยให้ความสุขกับเรา แต่พอเราเสพบ่อยๆเนี่ย มาถึงวันนี้เราเฉยๆแล้ว เพราะเพดานแห่งความสุขมันขยับขึ้นไป และถ้าเราวิ่งไล่ตามนะเพื่อที่จะไปให้ถึง เพดานแห่งความสุขนะเราจะ กลายเป็นคนที่ ไม่รู้จักพอแล้วก็ วิ่งหาสิ่งเสพ อยู่เรื่อยไป เป็นเศรษฐีเป็นเงินล้านก็ได้เงินล้านก็ไม่พอใจต้องได้เงิน10 ล้านได้เงิน10 ล้านก็ยังไม่พอใจไม่มีความสุขต้องได้100 ล้าน ได้100 ล้านก็สุดท้ายก็ไม่มีความสุขต้องได้1,000 ล้าน นะพอได้ไปสักพัก มันก็ไม่มีความสุขแล้วเพราะเพดานแห่งความสุขมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เราต้องระวังนะ มันจะดีกว่าถ้าเราพยายามที่จะ พัฒนาขีดจำกัดนะของตัวเอง ในทางที่เป็นเรื่องคุณธรรมความดีอย่างที่พูดตอนต้นเนี่ย นะการที่เรามีความเพียร ในการปฏิบัติธรรม อดทนต่อสิ่งยากลำบาก อันนี้เป็นสิ่งที่ดี นะที่เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแต่แล้วถ้าเราวิ่งไล่ล่าหาความสุขเพราะว่าเพดานแห่งความสุขของเรามัน ขยับขึ้นไปเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนนี่เราแย่นะ เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า เราไม่จำเป็นต้อง แสวงหาความสุขจากสิ่งเสพนะจากเงินที่มี นะ จากเสียงที่ได้ยิน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าไพเราะก็ได้ เรามีความสามารถที่จะ มีความสุข จากการได้ทำความดี มีความสุขจากการที่ได้เอาชนะ หรือก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง อย่างผู้นักวิ่งเนี่ยหลายคนเนี่ย พอเขาสามารถจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้หรือเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองได้เนี่ย หลายคนพบว่า มีความสุขได้ง่าย ไม่ต้องแสวงหาเงินทองชื่อเสียง อยู่ง่ายๆนะ เขาก็มีความสุข นะ เพราะว่าความสุขจากการเอาชนะขีดจำกัดตัวเองได้นี่มันก็ สามารถที่จะมาหล่อเลี้ยงชดเชย นะความสุขจากสิ่งเสพ ถึงตอนนั้นมันก็ไม่ต้องไปวิ่งไล่ล่า เพื่อให้ได้ไปถึงเพดานแห่งความสุขก็ได้ แต่พวกเราถึงแม้ไม่ใช่นักวิ่งนะ แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา แล้วเราได้พบ ความสงบ ซึ่งเกิดจากสติเกิดความรู้สึกตัว มันก็สามารถที่จะ มาหล่อเลี้ยงจิตใจเรา ทำให้เราเนี่ยจิตใจเราไม่ต้องไปแสวงหาความสุขจากสิ่งเสพแล้วก็ มาพบกับความเบื่อ ที่เพดานแห่งความสุขนี่มันขยับขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่รู้จักพอใจสิ่งที่มีดีสิ่งที่ได้ ปัญหาที่มันจะหมดไปนะถ้าว่าเราสามารถที่จะ ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ในเรื่องของสมาธิภาวนา